สวัสดีค่ะ พ้อกับยายมงยามค่ำยามแลง เฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิอ่อมไก่ใส่บวบค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มี อันที่เป็นไก่ค่ะ ไก่สับ ไก่บ้านค่ะ บักบวบหั่นซอยเรียบร้อยค่ะ อันนี้เครื่องอ่อม หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ พริก โขลกรวมกันค่ะ ก็มีบักแข้งแหน่นิดหน่อย ก็สิใส่ผักชี ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ มื้อนี้เฮ็ดแนวกินกับเตาถ่านพี่น้อง คั่วเคี่ยงให้หอมก่อนค่ะ พอเคี่ยงหอมก็เอาไก่ลงไปเลยค่ะ คั่วไก่ให้สุกแห้งค่ะ แล้วก็ปรุงเคี่ยงเลยค่ะ ด้วยเกลือค่ะนี่ ปรุงเคี่ยงด้วยเกลือ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เติมรสดีลงไปจักหน่อยค่ะ เพื่อความนัวแซ่บค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ คั่วเคี่ยงให้เข้ากันค่ะ คั่วเคี่ยงให้ซึมเข้าในเนื้อค่ะพี่น้อง ใบมะกรูดค่ะ ลงไปคั่วใส่กันให้หอมค่ะ พอไก่สุกแล้วก็เติมน้ำค่ะ ต้มไก่ให้สุกให้นุ่มแล้วพี่น้อง ก็เอาบักแข้งกับพริกลูกโดดลงไปค่ะ ตามด้วยบักบวบที่หั่นซอยไว้ค่ะ บักบวบก็สุกแล้วพี่น้อง ชิมรสค่ะ ชิมรสเบิ่งแล้ว เติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะ ใส่ข้าวคั่วให้หอมเล็กน้อยค่ะพี่น้อง บวบสุกดีแล้ว เอาต้นหอมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักชีค่ะ ผักอีตู่ตบท้ายค่ะ แกงใส่ผักหลายๆ อย่างค่ะมื้อนี้ ผักสุก ยกลงจากเตาเลยค่ะ อ่อมไก่บ้านใส่บักบวบ กับผักอีกหลายอย่างค่ะ แซ่บๆ นำกันยามค่ำยามแลงเด้อ คลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ